กราบสวัสดีครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนครับ ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ วันนี้ก็มาปะกับลุง kasem sereesak เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปแอ่วในสวนกำก่อน มันมีอย่างหั่นพ่องหมูเนาะครับ มีอย่างก็เก็บมาครับ มาบรรเทาครับ มาบรรเทาครับ ไปต่อไป นี่ก็กำลังเก็บดอกแกครับ
เออนะ ไม่ไปกิน
ดอกแกขาวๆครับ เอาไปนึ่งกิน ใส่แกงแค่ก็ได้ครับ ต้นมันก็บ่ค่อยใหญ่แต่ได้ครับ ดอกแกเนาะ นี่ก็ต้นมันนี่ต้นน้อยๆครับแต่ก็มีดอกแล้วเนอะได้กินแล้วครับเนี่ย
เจ้าใส่ให้เลย
ต้นน้อยๆ นี่ก็ ใบ ยอดมะยมครับ ทั่วไปนะเนาะครับมะยมทั่วไปนะ ต้นมันก็มีใกล้ๆนะครับต้นใหญ่
แด
นี่ก็ดอก แกมันหวานนะครับ นักครับดอกแกต้นน้อยๆก็มันก็ มีนักครับ มีดอกนัก มาปลูกมันก็ออกแถมครับออกถึงว่านครับ พริกขี้หนูครับแต่พริกเป็นพริกแด้ใหญ่เนาะครับ
มีหน่อยเหรอ ฮะ มีหน่อยเหรอ
นี่หน่วยดู โอ้สุกก็มีครับ
พี่แด้
แก่แล้วก็มีเนาะ
พี่แด้ละ
พริกแด้ครับ
ตรงเนี่ย ไม่รู้
เอาที่เก็บที่แกนแดงๆบนวะ เปาะบนวะตั้งบนวะอ๋อ เอาแกนแก่ๆนะ
ไม่เคยชุกอ่ะเอาไว้กิน
แก่นแบบแก่เก็บมันเสียเวลา
สุด
มียายกำลังเก็บอยู่ครับ ก็ดีเหมือนกันครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุน อ่าทุนแรงทุนทุนทุนเงิน การกินการอยู่ไปครับ นี่ก็ ถ้าลงทุนซื้อมันก็หลายบาทอยู่ครับ มีถึง พริกมีถึงดอก มีถึงผักมีถึงดอกแก่ครับ เอาไปทอดเนาะโอ้ชุบแป้งทอด ล้ำครับ นี่ก็มันก็อยู่ด้วยครับ ต้นเหมือนน้อยนาเนี่ยครับ เหมือนน้อยแน่เหมือนน้อยนาเนี่ยอันเดียวนะครับ <laughs> ครับ แต่ว่าทั้งภาคอื่นไปจะอู้ห้องหน่วยอย่างบ่ฮู้นะต้นอย่างบ่ฮู้นะครับ แต่ที่บ้านเนี่ยห้องน้อยแน่นะ น้อยนาอันเดียวครับ นี่ต้นมันครับ แต่ยังมีหน่วยเด้อ หน่วยยังมีเด้อ
ได้กินแล้วหรอกตัวไปตัดไม่
ตอนนี้ก็เป็นต้น ต้นไม้ยืนต้นครับ ต้นอะโวคาโด ก็มีแต่เพื่อนครับมีแต่ต้นครับแบบมีหน่วยเนาะครับ ต้นใหญ่ๆปลูกเป็นปลูกพร้อมเดียวกันเพื่อเอาขายหมดแล้วครับ ขายหน่วยมัน อันนี้ไม่ได้ขายสักอย่างกินก็ไม่ได้กินน้ำต่างหาก แต่กระดอกนะครับแล้วมัวหน่วยอย่างใด ไม่ได้สนใจมั้งครับ นี่ต้นมันนี่ โอ้โหต้นจะใหญ่ละ นี่ก็ใบ ใบอะโวคาโดครับ นี่ทุกอย่างครับ นี่ ผักกูด ในบ้านนี่มีผักแผผักกูดมันเด้อ นี่นี่ก็มี นี่ก็ ผึ้งครับ ผึ้งเนาะครับมันมาอยู่นี่ ตั้งเมื่อแหละครับ ไปไปมามา ก็ได้เห็นเนี่ยอย่างมันสักเจ้าครับ ไม่ได้น้ำผึ้งมันสักยศอะครับ ดูมัน นี่มันก็ออกมาบินมาว่องแหวงว่องแวงชอบกินมันมีที่อยู่อาศัยเนี่ยครับ ออกหูมา มีเพิ่งมีต้นไม้ยืนต้นมีต้นกล้วยเนาะครับ ครับในบ้านครับ นี่ก็ เด็ดพริกเนี่ยมันแล้วนะครับ ยังทำอยู่ครับ มีพริกเนาะครับ มีต้นแมงลักครับ ผักผักเป็นห้องผักอย่างก็ ผักกำก่อ ผักอีตูอีกอะผักอย่างพวกเลย หอมๆครับ ใส่แกง ฟักทองฟักแก้วเนาะครับ ใส่ยำนอนี่ หลายอย่างครับ จะได้หลายอย่างเนาะ อืม ถ้าเป็นเงินนะครับจับใจมันก็ หลายสิบอยู่เนอะนี่ครับเผลอๆเป็นร้อยครับ ครับแถมด้านหนึ่งอันนี้ก็เป็นปลาโคครับ มีสักอย่างครับ มีปลายา บ่ได้สะสางมันจะครับ พอมีเวลาเมื่อว่างๆเนาะครับ ก็สะสาง ใหม่ๆ โอ้โห ลำเหลือมผม มีแต่ขี้ย ขยะทั้งนั้นครับ
ใช่พี่เจ็บ
หมดหมดแล้วล่ะ
อืม
มีละ เดี๋ยวขอนี้ขอเนาะโอ้ดอ
มีด มีด
ถ้าเป็นเงินเป็นทองก็เป็นร้อยแต่กันเนี่ย นี่แหละครับ เนี่ยเล็กๆน้อยๆมันก็ได้กินเนาะครับเนาะ นี่นักๆก็ได้ขายนะครับ <laughs> ครับธรรมดาเนาะ อ่าอันนี้ก็ใบยานางครับ ใบยานาง โอ้ใส่เก่งนอ หวานครับ นอบะหืนครับ ใส่เก่งนอใบยานางเนาะ ครับ จบคลิปนี้แต่อีกก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ก็ มันก็มีอย่างนักนะครับเนาะ จะไปลืมครับกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามลุงเกษมกำเนาะเป็นกำลังใจกันเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณนักๆครับ ที่ติดตามคลิป ของลุงเกษม มาตลอดนะครับแล้วตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอสวัสดีก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ